สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมสินค้าใหม่กันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซีซี ค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP คันนี้ จดทะเบียนกันยาปี หกหก นะคะ รถจดทะเบียนกันยาปี หกหก ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้าค่ะ ติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่ารุ่น เอส ดี หนึ่งหกสอง จากตราช้าง เป็นชุดใบมีดดันดิน่าแบบคานบนหรือว่าคานโค้งจากตราช้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าแบบคานบนหรือคานโค้งจากตราช้าง มีกาดหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราจัดเป็นหางตัดหญ้าใหม่จาก แอล ซี เอส ไว้ให้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังติดตั้งเป็นชุดหางตัดหญ้าใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้น จุดมาร์กเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะคะ สภาพสวยเดิมค่ะ ตัวนี้สีสันสวยเดิมนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆค่ะ นี่ค่ะ ยางก็เต็มทั้งสี่เส้นเลยนะคะ รถจดทะเบียนปี หกหก นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี หกหก นะคะ เล่มทะเบียนจดกันยาปี หกหก ค่ะ สภาพสวยเดิมสมบูรณ์ พร้อมใช้งานมากๆ ตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆเลยนะคะ รถใหม่มากนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่เรียกว่าเป็นรถมือสองสภาพนี่ใหม่เลยนะคะ คันนี้ค่ะ ชุดใบมีดดันดิน่านะคะ จากตราช้าง เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ นี่ค่ะ สี่สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย สี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลักนะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์ค่ะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่คล่องตัว พวงมาลัย power นะคะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะดูใต้เบาะกันนิดนึง นี่ค่ะ นี่คือสีสันใต้เบาะนะคะ สภาพสวยมากใหม่มากคันนี้ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P คันนี้ จดทะเบียนกันยาปี หกหก เดี๋ยวดูช่วงท้ายกันนะคะ ท้ายสวยเลยค่ะ เหมือนรถใหม่เลยนะ ตัวนี้นะคะ จุดมาร์คเดิมๆอยู่ครบนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์เป็นตัวหางตัดหญ้าใหม่ไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลัง คุณลูกค้าสามารถเลือกปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานได้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P รถจดทะเบียนปี หกหก เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ตัวรถแทรกเตอร์มัดจำขั้นต่ำที่ หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลือสินค้าถึงบ้านเราค่อยชำระนะคะ รถสวยมากๆสำหรับคันนี้ท่านใดได้ไปนี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ เป็นรถมือสองสภาพเกือบใหม่เลยนะ ตัวนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ นี่ค่ะ สอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ